ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่มีครูและนักเรียนหน้าตาดีที่สุดในอำเภอ
Monster Kill.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสารเสพติดให้โทษนะคะ เริ่มแรกเรามารู้จักความหมายของยาเสพติดกันเลย ยาเสพติดก็หมายถึงสารใดก็ตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือสารที่สังเคราะห์ขึ้น เมื่อนำเข้าสู่ร่างกายแล้ว ไม่ว่าจะโดยวิธีรับประทาน ดม สูบ หรือฉีด หรือด้วยวิธีการใดๆ ที่ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายและจิตใจ ข้อดีของเขาก็มีนะคะนักเรียนมีทั้งดีและโทษ ข้อดีในที่นี้ก็คือ ถ้าเราไปรักษา เกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะ คุณหมอเขาก็จะเอาไปรักษาผู้ป่วย แต่ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอเท่านั้นนะคะ เราเป็นคนทั่วไปเราไม่สามารถนำสิ่งสิ่งนั้นมาใช้กับร่างกายเราได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผลเสียมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ ยาเสพติดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝิ่นกระท่อมหรือกัญชานะคะ สิ่งพวกนี้นะคะจะทำให้กดระบบประสาทของพวกเรานะคะ กดประสาทยังไงนั้น ก็จะส่งผลให้ผู้เสพนะคะ มีจิตใจที่เลื่อนลอยโลเลแล้วก็สับสนนะคะ มีอาการง่วงซึมตลอดเวลา ส่วนกระท่อมแล้วก็กัญชานั้น นักเรียนเห็นใช่ไหมคะที่ขายตามท้องตลาด ตอนนี้กัญชานะคะปลดล็อกแล้ว แต่ส่งผลเสียให้มากกว่าผลดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำให้รู้สึกขยันขึ้น แต่จะเกิดอาการหลอนนะคะ คนที่เสพเข้าไปเนี่ยจะมีผิวที่แห้งกร้านดำคล้ำนะคะ มีอาการท้องผูกมึนงง เพราะฉะนั้นแล้วลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนห้ามเข้าไปยุ่งกับยาเสพติดเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนสารเสพติดที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเฮโรอีน แอมเฟตามีนนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่ายาบ้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไปดูวิธีการหลีกเลี่ยง เมื่อมีคนนำยาเสพติดมาให้เรานะคะหนึ่งนะคะ ปฏิเสธ สมมุติว่ามีคนมาถามว่าอยากลองยาเสพติดไหม ชวนเราไปลองยาเสพติด เราก็บอกไปเลยว่าไม่เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สอง รู้จักหน้าที่ของตนเอง ตั้งใจเรียน แบ่งเบาภาระภายในบ้านนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคุณครู สามนะคะ คบเพื่อนที่ดี เห็นเพื่อนทำผิดเราก็ต้องช่วยตักเตือนนะคะ สี่นะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เล่นดนตรี เล่นกีฬาต่างๆนะคะ หรืออาจจะดูหนังฟังเพลงก็ได้ ที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ ข้อห้านะคะ ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูนะคะ ถ้าหากว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจ เห็นเพื่อนทำผิดหรืออะไรแบบนี้เราสามารถที่จะปรึกษาคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณครูได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมทำใบงานเกี่ยวกับยาเสพติดให้คุณครูด้วยนะคะ เอ วันนี้เพชรหายไปไหน ใครรู้บ้าง เพื่อนหายไปไหนไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วนะ
ผมไม่รู้ครับครูผมไม่ได้เล่นด้วยกันมาหลายวันแล้ว เมื่อวานผมเห็นพ่อแม่เขาทะเลาะกันเสียงดังมากเลยครับครู
ถ้าอย่างนั้นหลังเลิกเรียน ครูจะไปเยี่ยมบ้าน มีใครพอจะพาครูไปได้บ้างคะ
ครูครับ ทางผ่านบ้านผมพอดีเลย ผมจะไปด้วย
ผมพาไปได้ครับบ้านผมอยู่ใกล้เพชร
ครูคะหนูขอไปด้วยได้ไหมคะ บ้านหนูอยู่ตรงนั้นค่ะ
จับดีๆนะ ครูจะบิดมอไซค์แล้วนะ ครูยิ่งจะขับรถไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วย เกาะดีๆแล้วกัน
ครูจะรอดไหมเนี่ย ผมกลัว
ยังไงก็รอดมากับครูกลัวทำไมเล่า
ครูหมาจะกัดผมแล้ว ครูหมาจะกัดผมแล้ว เร็วครูเร็วมันมาแล้ว เร็วครูเร็วมันมาแล้ว คุณครูครับ จอด จอดถึงบ้านผมแล้ว
ครูครับครูครับจอดก่อนถึงบ้านผมแล้ว
จอดแน่จอดแน่ฮอดแล้วฮอดแล้ว ขอบคุณค่ะคุณครูบ้านหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครูครับครูครับบ้านเพชรอยู่ตรงนี้แหละ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูกันโทษนะคะ มีใครอยู่บ้านหรือเปล่า อ้าว ไหนล่ะ ไม่เห็นเจอใครเลย โธ่หรือว่า โธ่เพชรไม่น่าเลยลูก
โธ่ไม่ใช่ครูมันก็นั่งอยู่เนี่ย
อ้าวเพชร ทำไมหนูถึงไม่ไปโรงเรียนล่ะลูก
ผมอยู่คนเดียว ไม่มีใครไปส่งผมเลยครับครู
แล้วคุณพ่อคุณแม่หนูไปไหนล่ะ
พ่อแม่ผมไปบ้านเพื่อนครับครู เป็นแบบนี้ทุกวันเลย และเขาก็ไม่เคยให้ผมไปด้วย
แล้วหนูกินข้าวยังไง ใครทำกับข้าวให้หนูกินเนี่ย
ป้าผมแขวนข้าวไว้หน้าบ้านครับครู และเขาก็ไปทำบุญที่วัด ป้าผมชอบเข้าวัดทำบุญมาก
ถ้ายังไงพรุ่งนี้ก็มาโรงเรียนนะลูก เพราะว่าใกล้สอบแล้ว เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ
ครับครู พรุ่งนี้ผมจะไปโรงเรียน
กอบแล้วบ้านเธออยู่ตรงไหน
บ้านผมอยู่ใกล้ๆเองครับครู
โอเค งั้นเดี๋ยวครูไปส่งนะ
แม่แม่ครับแม่
นั่นเสียงใครอ่ะ เสียงก๊อฟใช่ไหมลูก
ก๊อฟนี่แม่เธอมองไม่เห็นเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ไหนเล่าให้ครูฟังสิ
ครับครูแม่ผมเกิดอุบัติเหตุทำให้ตาบอดสนิท ตอนนี้ไม่มีงานทำนายจ้างเขาให้ออกจากงาน
ถ้ายังไงมีอะไรให้ครูช่วยก็บอกนะคะคุณแม่
ไม่รู้ที่โรงเรียนลูกเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณครู
เขาก็เรียนปานกลางนะคะ แต่เขาก็ขยันมากค่ะ
แม่ก็เป็นแบบนี้สอนหนังสือเขาไม่ได้หรอกครูแม่มองไม่เห็นอะไรเลยช่วยตัวเองก็ยังไม่ไหว ยังไงก็ฝากลูกด้วยนะคะคุณครู
จ้าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เจ้าก๊อฟอ่ะเขาเก่ง เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเพชรเอ็งจะไปโรงเรียนทำไมวะ น่าเบื่อจะตายไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า บางทีเอ็งอาจจะมีรายได้เสริมนะเว้ย
ช่วงนี้ใกล้สอบแล้ว ผมว่าจะไปโรงเรียนครับ พี่รอด ว่าแต่รายได้เสริมนี้ มันคืองานอะไรเหรอครับพี่
เออนะตามมาเถอะเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
อีก
เอาเดี๋ยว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 ผู้ใดเท่าใดบอกเอามา
เอาใหญ่
เอา ต่อไป
เดี๋ยวนี่เด้อยาย
โอ้ยบักนี่แม่ กูให้เสียเงินอยู่
โอ้ยแค่เช้าบาทเจ้าก็ให้มันไปโลด
เอาไปไป
โอ้ย
เอามาเล่นต่อมามามา
บาท
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นต่อ
มันใจเตอมันใจเราไง เอาพอผู้ใหญ่ว่ากูก็ว่าคือกัน
ลูกจะ
พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่สั่งมาพ่อผู้ใหญ่สั่งมา
เอาพอละไป เอาสิเปิดแล้วเด้อ
เออเปิดเลย
เอา
จับมือบาทมือ
นี่ไงมาหาอะไรทำคลายเครียดกันดีกว่า ลองดูดิแล้วจะติดใจนะเว้ย
มันจะดีเหรอพี่ นี่มันเป็นยาเสพติดนี่
เออนะลองแค่ครั้งเดียวจะเป็นอะไรวะ ครั้งเดียวไม่ติดหรอกเชื่อดิ
และแล้วเขาทั้งสองก็เล่นยากันอย่างสนุกสนาน ฮัลโหล อะไรนะ ป้าไม่ได้ยินเลย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณป้า
โอ้โห บักแตงโม
ใช่ป้าของน้องเพชรหรือเปล่าคะ
น้ำหอม โอ้ฮะโอ บัก
ฮัลโหล คุณป้าได้ยินไหมคะ
ที่ข้าว
ใครค่ะเคสนะคุณครู โทรจากที่โรงเรียนนะคะ เชิญคุณป้าที่ห้องปกครองด้วยค่ะ
มาลองกองแกงมาลองมาแน่งมาลองกองแกงมาลองมาแน่ง
สวัสดีจ้าครู หลานฉันขาเคสหรือ โถไม่ใช่ค่ะคุณป้า หลานชายคุณป้าน้องเพชรน่ะ ไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้ว คุณครูก็เลยเชิญคุณป้าที่ห้องปกครองเนี่ยล่ะค่ะ โอ้ยครูก็อย่าหาว่าไปทั่วหลาย หลานฉันน่ะไม่เคยทำตัวเหลวไหลเลย เป็นคนดีจะตาย หลานฉันเป็นคนดี ฉันนี่นะ พาเข้าวัดทำบุญมาตลอด ตั้งแต่เขายังเล็กๆน่ะ แต่ตอนเนี้ยน้องเพชรหลานป้าไม่ใช่หลานคนเดิมแล้วนะคะ ยังไงคุณครูก็ขอแจ้งไว้ก่อน ฮัลโหล หลวงพี่เหรอ โอ้ไปทำบุญวัดไหน เดี๋ยวฉันตามไป ฉันมาโรงเรียนแป๊บเดียวเองเนี่ย วัดไหนนะ อ๋อ วัดสันเหรอ โอเค รอแป๊บเดียวเด้อ เดี๋ยวฉันตามไป เออครู งั้นเดี๋ยวป้าต้องขอตัวก่อนนะ ป้าจะไปทำบุญน่ะ เดี๋ยวเขาจะรอนาน ไว้คุยกันวันหลังแล้วกันนะ คุณครู
เฮ้ยก๊อฟ เป็นไงวะเพื่อน เราไม่ได้เจอกันนานเลยนี่หว่า อย่าบอกนะ ว่าเองเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่
ใช่เพื่อนที่บ้านไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ ต้องหาตังค์ดูแลแม่ เออทำไมเอ็งไม่มาเรียนหนังสือแล้วล่ะ ระวังจะเรียนไม่จบนะเว้ย
เออ เรื่องนั้นไม่ต้องมาเป็นห่วงกูหรอก ห่วงแต่ตัวมึงเถอะ หาตังเลี้ยงแม่ตาบอด
ฮัลโหลครับป้าใช่ป้าของเพชรป้าครับ
ใช่จ้าลูกว่ายังไง
ผมเป็นเพื่อนเพชรนะป้าป้าช่วยตามหมอให้หน่อยได้ไหมครับ
มีอะไรเหรอป้าก็อยู่วัดเนี่ยแหละ
พอดีเพชรเป็นอะไรไม่รู้นอนชักตาค้างเลย
หา ว่ายังไงนะ ชักแล้วตาค้างด้วยเหรอตายแล้วหลานฉัน หลานป้าเป็นไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวป้าจะตามหมอไปเองละกันรออยู่นั่นละนะ ไหนล่ะเพชรหลานฉัน โหนี่ไง หมอจัดการเลย เอ็งไอ้รอดเอ็งหลบไปเลยนะ เดี๋ยวข้า จะจัดการเอง หมอหมอจัดการเลยหมอ
โอ้ จับไว้ จับไว้ เอาจับไว้สิ
เอาฉันก็จับไว้อยู่นี่ละหมอ เอาเอาต่อเลยหมอ
อนันตปัจชยเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทตุอปัตติโทอปัตติ
เสร็จแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อย เอ้าป้าเสร็จแล้วก็ปล่อยสิป้า
เอาก็มีบอกเนาะใครจะไปฟังออก
อนันตปัจชัยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท อปาติโท อนันตปัจชัยเย อนันตปัจชัยเย อนันตปัจชัยเย
โอ้โหเอาอีกสิหมอกำลังสนุกสนุกเลยเนี่ย
โหป้าไปกันใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงหมอผี ผมหมายถึงหมอที่รักษาคนตั้งหาก ป้าป้าเดี๋ยวผมพาไอ้เพชรไปส่งโรงพยาบาลเองเชิญป้าไล่ผีตามสบายเลยนะผมจะไปละ
ขอเชิญหมายเลขหนึ่ง ศูนย์ห้า
โถ่เพชรทำใจดีๆนะเว้ย เองต้องมาเป็นไรสิวะ เฮ้ยตำรวจมาได้ไงวะเนี่ยซวยแล้วกู
อินซีสองทราบแล้วเปลี่ยนตอนนี้อินซีสองได้พบเห็นผู้ต้องสงสัย เดินเข้าไปในตึกแล้ว เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดไอ้รอดมึงหยุด ตำรวจล้อมหมดแล้วมึงเสร็จกูแน่
อ่า ป๊อกแปดสองเด้งอ่า ตัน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 อ่า ป๊อกแปดแต่ไม่เด้งห้า ป๊อกเก้า สองเด้งค่ะ ป๊อกเก้าไม่เด้งนะไม่เด้งแต่เด้งเองค่ะแถมแถม
แม่แม่ตอนนี้เพชรมันเข้าโรงพยาบาล
อะไรอีกวะ
แม่แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะผมไปส่งมันมาแล้ว
เออขอบใจเองมากแค่นี้แหละค่ากำลังดวงขึ้นเว้ย
อานี่กระเป๋าไอ้เพชรผมฝากไว้หน่อยนะแม่ โอเคแม่ผมขอตัวกลับก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะโทรหาแล้วกัน
หยุดทุกคน ตอนนี้ตำรวจได้ล้อมไปหมดแล้ว หยุดหยุด แหม ให้มาจับซะดีๆขนาดท้องแล้วยังมามีแรงที่จะมาเล่นอีกเนาะ
โธ่คุณตำรวจจะมาจับอะไรฉันเนี่ย ฉันยิ่งจะท้องแก่อยู่ ฉันเพิ่งจะเล่นครั้งแรกนี่แหละ เพื่อนชวนมาฉันก็มา
แหมไม่ต้องมาตีเนียนเลยทำเป็นพูดคนอื่นเขาก็พูดกัน ไหนไหนลองเอากระเป๋ามาดูหน่อยสิมีอะไรหรือเปล่า
อยากตรวจอะไรก็เชิญตรวจเลย ฉันไม่มีอะไรผิดอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ยนี่มันแพมเพิร์สนี่หว่า
ก็ฉันบอกแล้วไง ฉันไม่มีอะไรอยากจะค้นก็ค้นไปเลย ค้นให้หมดเลย
นี่ไงเจอแล้วของกลางอ้าวเดี๋ยวเชิญ ไปคุยกันที่โรงพักด้วยนะครับ
ปล่อยฉัน ฉันไม่อยากไป ปล่อยฉัน ฉันยังท้องแก่อยู่ ปล่อยฉัน คุณตำรวจ ปล่อยฉัน
หลายปีผ่านไป แม่ ป้า และเพชรมาเยี่ยมพี่รอดที่เรือนจำ
อ้าวไอ้เพชรเองไม่ได้ตายเหรอเนี่ย ก็ข้าเนี่ย เป็นคนส่งเองเข้าโรงพยาบาล แล้วแม่ไม่ได้ติดคุกเหรอแม่
ไม่ครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรเลยนะพี่ มีแต่พี่นั่นแหละ เล่นยามากเกินไป แล้วพี่ก็หลอนไปเอง ผมน่ะ กลับตัวกลับใจทัน อาทิตย์หน้าผมได้รับปริญญาแล้วนะพี่ ส่วนแม่เขาก็กลับตัวเป็นคนดีแล้ว วันนั้นเขาโดนค่าปรับเฉยๆ ที่เล่นการพนัน พี่น่ะทำตัวดีๆแล้วกัน ถ้าพี่ทำตัวดี เดี๋ยวเขาก็ลดโทษให้ ก็จะได้ออกไวๆ ยังไม่สาย ถ้าพี่คิดจะเริ่มต้นใหม่
พี่ขอบใจเองมากนะเพชร ถ้าพี่ได้ออกไปแล้ว พี่จะทำตัวใหม่ พี่จะไม่ทำให้ครอบครัวต้องเสียใจอีกแล้ว
แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะลูก ลูกเป็นคนเก่งจริงๆ เป็นคนดีของคุณแม่
ครับแม่ ผมรักแม่นะครับ
ไม่มีครอบครัวไหนสมบูรณ์แบบ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้ โอกาสมีเสมอ หากคิดเริ่มต้นใหม่ และเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พวกเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ